ภูผาม่านเนี่ยคิดว่าเพจของเราน่าจะเป็นเพจแรกนะครับที่กลุ่มมิจฉาชีพนี้เข้ามา กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้มักจะ หา รีสอร์ทหรือสถานที่ที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีการเข้าถึง ยิ่งเราเป็นที่นิยมมากเท่าไหร่ คนอยากมามากเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นช่องว่างให้กับกลุ่มมิจฉาชีพที่เข้ามา
อืม
ครั้งแรกที่เราเห็นก็คือมีลูกค้ามาพักกับเรา จองมาเรียบร้อยโอนเงินมาแล้วนะครับเราก็ถามว่าอ่ะจองกับใครในขอดูหลักฐานดูการสนทนาการแชท
อืม อืม
นะครับไม่ใช่เรา ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสามารถจองได้
ค่ะ
เราก็เลยลองไล่ย้อนกลับไปนะครับจึงพบว่ามีการปลอม
อืม อืม
ไปก๊อปภาพคนนั้นคนนี้มาคนนั้นเช็คอินมาแล้วก็มาโพสต์ใหม่โพสต์ใหม่โพสต์ใหม่
อืม
ตรงนี้ก็สามารถหลอกลูกค้าได้ ลึกเข้าไปอีกไปดูไอ้คนที่มากดไลค์คนกดไลค์มันก็ไม่ธรรมดา 4-5 หมื่นคนโอ้คนก็เชื่อถือ น่าสนใจตรงนี้ว่า ราคาที่พักอย่างเช่นของเราราคา 1,990 บาท เขาเอามาจำหน่ายหรือเอามาขายในราคาเพียงแค่ 1,200 ห้อง
อืม
Family ผมหลังใหญ่ราคา 3,000 กว่าบาท ของผมพักได้แค่ 4 คนเนาะ 3,000 กว่าบาท ของเขานี่พักได้ 8 คน
อืม
ราคาแค่ 2,000 บาท
อืม
โอ้ใครจะไม่เอาใช่ไหมครับ เอาเลย เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยได้นิ่งนอนใจ ผมพาลูกค้าไปแจ้งความตอนนี้มากกว่า 20 ใช้คำว่าตำรวจนี่จนเหนื่อยกับการรับแจ้งความ เอาแล้วไอ้ชื่อที่อยู่ในบัญชีล่ะทำไมไม่ตามไอ้คนนี้ไปในทะเบียนราษฎร์
อืม
เป็นชาวบ้านอยู่ศรีสะเกษไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ผมไล่ตามอายัดบัญชีมากกว่า 40 บัญชี มันเก่งมากก็มีความพยายามสูงมาก พอโอนเงินปั๊บปิดบัญชีโอนถอดเงินออก หมุนเวียนอยู่แบบนี้เรื่อยๆ ลูกค้าเมื่อโดนนะครับ บางคนมาไกลมาก
อืม
เดินทางมาจากบางคนอยู่สงขลาครับโอ้เราดีใจมากเลยอุตส่าห์ตั้งใจมาพักกับเรา เหมามากะว่าจะมากับครอบครัวจองมา 4-5 ห้องหลายห้องบางคนเสียเงินหลายหมื่น พอไม่ได้พักมันก็ไม่ดีต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เราก็พยายามไม่รู้จะทำอย่างไรในฐานะที่เป็นประชาชนคนธรรมดา ทีนี้ถ้าบางคนเข้าใจนะดี แต่คนไม่เข้าใจนี่สิ มานี่ด่ากราดเลย
อืม
จะให้เรารับผิดชอบด่าเสียเสียหายหาย ทำไมก่อนโอน ไม่พิจารณาดีๆก่อน
ค่ะ
ถ้าโอนเงินให้ชื่อรีสอร์ทนี่นะยังไงเดี๋ยวพักรีสอร์ทแต่นี่โอนเงินให้ใครก็ไม่รู้ กลุ่มมิจฉาชีพได้ไม่ต่ำกว่าล้านบาท เสาร์อาทิตย์เต็ม วันหยุดนักขัตฤกษ์เต็ม แต่ของมัน ว่าง
อืม
ลูกค้าก็โอ้ว่างรีสอร์ทที่ว่างแต่ก็จองไอ้ที่มันว่างนี่แหละไอ้ที่เต็มเนี่ยไม่จอง จนในท้ายที่สุดแม้แต่ หลายๆช่องทางที่เราเห็นเนาะข่าวคราวก็ออกทุกวันแม้แต่ดารายังโดนหลอกนักข่าวยังโดนหลอกหรือแม้แต่ตำรวจเองยังโดนหลอกเราก็รวมกลุ่มกันกับผู้ประกอบการทั้งหลายก็เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า การโอนเงินบัญชีใดๆเนี่ยให้ทุกคนจดเป็นชื่อรีสอร์ทนี้ก็จดเป็นรีสอร์ทเผชิญเหตุการณ์นี้มาประมาณ4เดือน จนในที่สุดเพจนั้นปลิวไปโอ้เราชัยโยมากกินเลี้ยงกันมีความสุขมากเลยโอ้สถานการณ์เราดีแล้วเราแม่หมดเคราะห์หมดโศกสักที ผ่านไปไม่ถึง3วันมันเอาใหม่อีกแล้วทีนี้มันอยู่ที่ความรอบคอบของตัวลูกค้าเพจปลอมมันไม่ได้มีเฉพาะที่พักแต่มันระบาดอยู่ทุกวงการเต็มไปหมดเลยถามผู้รู้ท่านหนึ่งก็เลยโทรไประบายความในใจว่าพี่ทำยังไงอ่ะเขาบอกทำใจเพราะมันทำอะไรไม่ได้ ผู้ประกอบการก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องได้แต่ว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไซเบอร์เรียกว่ามีคนถามว่าจะได้เงินคืนไหมก่อนอันดับแรกไม่ได้แต่ว่าผู้โดยตรงเนี่ยคือผู้เสียเงินเนี่ย ก็จะต้องไปแจ้งความแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เงินคืนและที่สำคัญคือไม่แจ้งเลยทริคง่ายๆเวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลาเราจองที่พักอันดับแรกเลยก็คือผมจะค้นชื่อนี้ใน Google Map ทำไมต้องค้นใน Google Map เพราะ Google Map จะระบุสถานที่จริงเสมอ จุดเช็คอินตรงนี้สังเกตครับเมื่อเราค้นจาก Google Map เสร็จแล้วเบอร์โทรจะไม่หลอกเบอร์โทรจะ fix มาตามกับ Google Map เสมอ หากท่านจะโอนเงิน ถ้าเป็นผู้ประกอบการเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักแล้วชื่อและเลขบัญชีต้องตรงกันกับชื่อรีสอร์ทเท่านั้นก็ในท้ายที่สุดก็จะอยู่ที่ตัวของ ผู้ท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวทั้งหลายเงินของเราอยู่ในกระเป๋าของเราแท้ๆทำไมเราโอนไปให้ใครก็ไม่รู้ให้ตั้งคำถามนี้ก่อนครับประมาณนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพุกนะครับจากโฮมสเตย์ตากะยาย ก็เพจเรามีเพจปลอมเพิ่งเปิดขึ้นมาเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วครับ โดยส่วนของที่พักเราก็ ยังถือว่าไม่หนักครับ ครับ แต่ก็อยากเตือนทุกคนนะครับว่าให้ระมัดระวังหรือว่าถ้าไม่แน่ใจเนี่ยให้ลองวิดีโอคอลขอวิดีโอคอล หรือว่ามี trick เล็กๆน้อยๆถ้าแบบเกรงใจที่พักใช่ไหมลองให้ trick เป็นการถ่ายรูปอ่ะ mini heart หน้าที่พักเกี่ยวกับที่พักแล้วบอกหรือว่าจะเป็นการบอกวิดีโอเช่น บอกว่าโอเค ลูกค้าพักหลังนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆหรือที่สำคัญเลยดูหน้าเพจครับ ถ้ามีการกดโกรธเยอะแสดงว่าเพจปลอมแน่นอน อย่าไปเห็นแก่สิ่งที่แบบลดราคาแถมหมูกระทะฟรีนั่นฟรีนี่ไม่มีหรอกครับ ถ้าใครจะจองที่แนะนำว่าเช็คให้ละเอียดนะครับ ดูให้ดีไม่งั้นก็จะตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายมาก เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหมือนที่พักจริง สิ่งที่ไม่เหมือนคือที่พักจริงเขาจะ ให้โอนชื่อบัญชีที่พักเลย แต่ถ้าเป็นเพจปลอมก็จะเป็นชื่อบุคคลแบบธนาคารแปลกๆหน่อยครับเพจปลอมของตากะยายมีผู้ติดตาม 1,800 แต่ว่าเพจจริง 37,000 นะครับ ก็เช็คกันด้วย ครับสวัสดีครับ